นี่คือหัวชาร์จ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับที่มาพร้อมหน้าจอบอกข้อมูลการชาร์จแบบละเอียด กับ ANKER GaN Charge หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับหัวชาร์จที่มาพร้อมพอร์ตจ่ายไฟเนี่ยถึง สี่ ช่อง มีช่อง ยู เอส บี-C ด้านบน สอง ช่องนะครับรองรับกำลังไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ ด้านล่าง สี่สิบ วัตต์นะและช่อง ยู เอส บี-A นะครับจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดถึง สามสิบสาม วัตต์ ในกล่องก็จะมีสายชาร์จ ซี ทู ซี นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์มาให้ด้วย ใช้ชาร์จอุปกรณ์อย่างกล้องนะครับแท็บเล็ต iPad MacBook ได้เลย มาพร้อมหน้าจอแสดงสถานะนะครับ Smart Power Display บอกทั้งกำลังวัตต์ที่ใช้ในแต่ละช่องนะครับแบบเรียลไทม์บอกอุณหภูมิของหัวชาร์จนะครับและมีเทคโนโลยี GaN ห้า ตัวใหม่ ที่ช่วยลดความร้อนนะครับให้จ่ายไฟนิ่งนะครับและเสถียรขึ้น และใส่ระบบ Active Shield สองจุดศูนย์ นะครับที่จะคอยเช็คอุณหภูมินะครับสามล้านครั้งต่อวัน คือตรวจทุกๆ วินาทีนะครับอันนี้มั่นใจได้เลย มีบอกเวลาในการชาร์จนะครับว่าเมื่อไหร่จะเต็ม บอกกำลังไฟรวมที่เราใช้นะครับและกดค้างนะเพื่อปรับมุมมองหน้าจอนะครับตามที่เราต้องการ เวลาชาร์จนะครับจะมีหน้าอีโมจินะแสดงขึ้นมาแบบนี้ด้วย และเวลาพกไปข้างนอกนะก็พับขาเก็บได้ เป็นหัวชาร์จที่อยากแนะนำสำหรับใครที่มีอุปกรณ์เยอะๆนะครับใช้กำลังไฟสูงนะครับชาร์จไวนะแข่งกับเวลา ต้องการความปลอดภัยนะครับและได้ประกันถึง สิบแปด เดือนเลย ไปจัดกันได้เลยนะ คุ้มมากนะครับใช้งานได้ยาวๆ ส่วนคลิปหน้ามารีวิว gadget ของใช้ที่ตัวไหนฝากกดติดตามช่อง EAZY Snap แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า